สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษาเป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนค่ะ Positive Thing Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะ Queen กับน้องเกรกรูก็จะชวนทุกคนค่ะ มาทำ Pick a Card กันนะคะ ขอเอาใจทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้เรามากันในหัวข้อที่ว่าของขวัญจากจักรวาลในเรื่องความรักสำหรับคุณในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ใครก็ตามนะคะที่เฝ้ารอเรื่องของความรักเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดที่อยากสมหวังในความรักอยากมีใครสักคน หรือจะเป็นคนที่มีคนคุยนะคะ ที่อาจจะอยากแบบได้รับความรักจากคนนี้อยากจะเป็นแฟนกับคนนี้บ้างอะไรเงี้ย หรืออาจจะเป็นคนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วนะคะ ที่อยากจะให้ความรักของคุณนั้นประสบความสำเร็จค่ะ Whatever is your situation นะคะ ของขวัญจากจักรวาลในวันนี้เนี่ย จะเป็นคำทำนายดีๆ ที่จะให้คุณได้ฟังแล้วยิ้มกรุ้มกริ่มนะคะ ใช่ไหมก็ครู แต่ก่อนอื่นนะคะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะงั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ วันนี้นะคะเรามีไพ่อยู่ทั้งหมด สาม กองให้กับทุกคนเลือกนะคะ ซึ่งควีนก็ให้ทุกคนเลือกภาพของขวัญนะคะ ก็จะมีของขวัญอยู่สามชิ้นนะคะ โดยในของขวัญกองแรกนะคะ ก็จะมีความเป็นของขวัญที่กล่องกระดาษเนาะ แล้วก็มีสีเขียวสีชมพูนะคะ นี่คือกล่องที่หนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะกองที่สองค่ะ ก็จะเป็นภาพนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นน้องของขวัญสีชมพูนะคะ ละมุนตุ้มมากๆเลยค่ะ และกองสุดท้ายท้ายสุดเลยนะคะ ก็คือของขวัญที่ห่อด้วยกระดาษนะคะ เป็นกระดาษทรายหรือเปล่าคุยไม่แน่ใจ แต่ว่าเอาเป็นว่ามันคือกล่องที่สามนะคะรักกองไหนชอบกองไหนค่ะ เลือกได้ค่ะ ควีนเชื่อว่ามีเพื่อนๆที่น่ารัก ได้ทำ time stamp ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ I do appreciate a lot ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ควีนกับน้องโครกูด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามา find out กันเลยดีกว่าว่าของขวัญในเรื่องความรักเพื่อคุณในวันนี้เนี่ยคืออะไรนะคะ so let's get started ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ใครก็ตามที่เลือกของขวัญนะคะ ที่เป็นสีเขียวสีชมพูนะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าว่าอะไรก็คือ หัวข้อของเราวันนี้นะคะก็คือของขวัญจากจักรวาลเพื่อคุณในเรื่องของความรักคืออะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาดูกันนะคะว่าจักรวาลจะมอบของขวัญอะไรให้กับคุณค่ะ น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะงั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งเลยนะคะไพ่ที่คุณได้รับก็คือ Express Love through gifts. A small token of love can convey great appreciation. ของขวัญเล็กๆน้อยๆ สิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่แสดงออกถึงความรักเนี่ย สามารถถ่ายทอดความซาบซึ้งใจที่ยิ่งใหญ่ได้ค่ะ จากไพ่ที่ได้รับนะคะ จะเห็นว่าเป็นนางเงือกสองตนนะคะ ที่เขาแชร์ลิงบางสิ่งบางอย่างด้วยกันนะคะ ควีนเชื่อว่าน่าจะมีใครสักคนนะคะ ที่ให้ไข่มุกอันนี้นะคะ และใบหน้าเนี่ยก็เต็มไปด้วยความยิ้มแย้มนะคะจริงๆแล้วอันนี้เป็นนางเงือกนะคะ ผู้หญิงคนนี้เป็นนางเงือก แล้วก็ผู้ชายเนี่ยเป็นนายเงือกนะคะนะโอเค ผู้ชายคนนี้นะคะกำลังมอบของขวัญมาให้ผู้หญิงคนนี้ค่ะ เป็นไปได้แบบนี้นะคะว่านี่คือช่วงเวลาที่จะมีใครสักคนนะคะ ที่จะแสดงออกถึงความรักที่ยิ่งใหญ่นะคะ ให้คุณรู้ผ่านของขวัญนะคะ หรือว่าผ่านสิ่งของที่มอบให้ หรือว่าข้อความกำลังใจดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะในสิ่งที่ควีนรู้สึกได้ควีนเลยมองว่าในเร็ววันนี้นะคะ คุณอาจจะได้รับของขวัญบางอย่างนะคะ จากคนรักของคุณหรือว่า ได้รับสิ่งเล็กๆน้อยๆคือของของที่พูดถึงตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เป็นของที่มันยิ่งใหญ่ราคาแพงแบบ Hermes หรือว่า Chanel หรืออะไรยังไง แต่มันอาจจะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆที่เป็น ดี ไอ วาย หรือว่าขนมหนึ่งชิ้น หรือเขาพาไปเลี้ยงข้าวหรืออะไรก็ตาม แต่มันเป็นสิ่งที่ express his love toward you นะคะ และ at the same time ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ สิ่งที่จักรวาลแนะนำคือการที่คุณแบ่งปันความรักให้กับผู้อื่น ผ่าน gift นะคะ gift คือของขวัญนะคะ นั่นหมายความว่าในช่วงนี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณอยากจะให้ใครสักคนรู้ว่าคุณรู้สึกยังไงนะคะ อยากให้ใครสักคนรู้ว่าคุณคิดยังไงกันแน่นะคะ ของขวัญคือเครื่องพิสูจน์ชั้นดีเลยค่ะ ที่พิสูจน์ถึงความรักของคุณและการที่บ่งบอกว่าคุณเนี่ยแคร์คนคนนั้นมากๆนะคะ และ at the same time เวลาที่ใครสักคนให้ของคุณ มันหมายความว่าเขารักและเขาก็แคร์คุณมากๆเลย เขาถึงให้สิ่งสิ่งนี้ แม้ว่าสิ่งนี้เนี่ยอาจจะ ไม่ได้ expensive ไม่ได้ราคาแพง แต่ว่ามันเป็นคุณค่าทางจิตใจนะคะ คุณอาจจะลองแสดงให้ใครสักคนได้เห็นเนาะ แสดงให้เขาเห็น แสดงให้คนที่คุณแบบรักหรือแคร์เห็นมากๆนะคะ ด้วย ของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะ จริงๆของขวัญตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงการซื้อของให้ แต่อาจจะหมายถึงการพาไปเที่ยวในที่ที่ชอบนะคะ หรือว่าร้องเพลงเพราะๆให้ฟัง หรืออาจจะส่งเพลงเพราะๆให้ หรือว่าเขียนโน้ต gratitude หรืออะไรก็ตามที่แสดงออกให้รู้ว่าเฮ้ยคุณแคร์เขาอ่ะ คุณควรจะบอกให้คนของคุณอ่ะรู้ว่าคุณแคร์คนคนนี้มากๆ และ at the same time ในช่วงเนี้ยค่ะ คุณก็จะได้รับการ caring ผ่านแบบ ข้อความ text บทเพลงต่างๆนะคะ เวลาที่คุณชอบใครสักคน หรือเวลาที่คุณอยากจะให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันก้าวไปข้างหน้า สิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกก็คือ make the effort ลงไป ทุ่มเท ใส่ใจ ใส่ความพยายามลงไป ทำให้มันพิเศษนะคะ และคนคนนั้นเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าคุณรักแล้วก็คุณแคร์เขามากๆนะคะ และก็ต้องบอกเลยว่าจะมีคนที่เข้ามาแคร์คุณ เข้ามาให้ความสนใจคุณ เข้ามาทำให้คุณรู้สึกพิเศษในช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่ควีนอยากให้คุณ appreciate กับมัน ควีนอยากให้คุณมีความสุขกับมัน เพราะว่ามันจะทำให้คุณเนี่ย มีความสุขได้ยิ้มได้ในทุกๆวันอะไรอย่างนี้นะคะนะ นั่นแหละค่ะก็มองว่า ในช่วงเร็วๆนี้นะคะ ก็จะมีคนที่เข้ามาให้ของขวัญคุณมาทำให้คุณยิ้มได้มาพูดจาให้คุณรู้สึกดีนะคะ ส่งเพลงที่ชอบมาให้หรือคนของคุณเนี่ยเขาอาจจะ express his love toward you มากขึ้นนะคะควีนรู้สึกว่าจะมีความโชคดีเกิดขึ้นในใจของคุณนะคะ จะมีความโชคดีเกิดขึ้นในความสัมพันธ์กับตัวของคุณด้วยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่บวกขึ้นนะคะ ขอให้คิดบวกเอาไว้นะคะนะอย่าคิดลบเนาะเพราะว่าคิดลบไปเนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรมีแต่ความทุกข์นะคะ Allow yourself to be happy อันนี้ให้ตัวคุณมีความสุขเข้าไว้นะคะ แล้วจะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะถ้าหากว่าคุณอยากจะรู้นะคะว่าดวงของคุณจริงๆแล้วเป็นยังไงนะคะ หลังไมค์มาพูดคุยมาถามควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้นะคะ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day have a great day ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ใครก็ตามที่เลือกของขวัญสีชมพูนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าว่าอะไรก็คือ หัวข้อของเราวันนี้นะคะก็คือของขวัญจากจักรวาลเพื่อคุณในเรื่องของความรักคืออะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาดูกันนะคะว่าจักรวาลจะมอบของขวัญอะไรให้กับคุณค่ะ น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะงั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการสำหรับไพ่ที่คุณได้รับเลยนะคะก็คือ this one ค่ะ Love is all around you ความรักอยู่รอบๆตัวคุณนะคะ There is love everywhere all the time. Simply acknowledge that is true. มันมีความรักอยู่รอบๆตัวคุณอยู่ในทุกที่ที่คุณอยู่เลยนะคะ ความรักอยู่กับคุณโดยตลอดเลยนะ ให้คุณเนี่ย acknowledge ให้คุณรับรู้กับมันไว้นะคะ เพราะว่ามันคือความจริงที่ถูกต้องแล้วว่านั่นคือความรักที่อยู่รอบตัวคุณค่ะ ในภาพนี้นะคะ คุณจะเห็นผู้หญิงคนนี้นะคะที่ spins around with her arm out นะ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยกางแขนโบกไม้โบกมือนะคะราวกับร่ายรำนะคะ อยู่รอบๆกางแขนกว้างๆนะคะ และรอบกายเธอนะ คืออะไรมีรูปมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูป นี่ไงบนเสื้อผ้าของเธอเนาะ ตรงนี้มันเป็นเสื้อผ้านะคะ ก็จะมีรูปคู่รักนะคะ Simply it is love เลยนะ มันคือความรักเต็มไปหมดเลยนะคะนะ มันจะเป็นแบบ couple งดงามมาก ไม่ว่าจะเป็น couple ที่ซบกันนะคะ เต้นรำกันขี่ม้าไปด้วยกัน หรือโบยบินไปด้วยกันนะคะ This is love มันคือความรักค่ะ เปิดใจให้กว้างรับกับความรักที่จะเข้ามานะคะ Keep an open heart and mind. Love is around you always. นี่คือช่วงเวลาที่เปิดกว้างแล้วในเรื่องของความรักนะคะ ความรักกำลังเป็นของคุณค่ะ คุณคู่ควรกับความรักที่ดีนะคะ และคุณก็รู้ว่าคุณจะต้องมีคนที่ใช่ในสักวันหนึ่งนะคะ คุณไม่ได้ถูกลิขิตมาเพื่ออยู่คนเดียวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย no worries ไม่ต้องกังวลนะคะควีนอยากให้คุณนะคะ มองไปรอบๆนะคะ ด้วยจิตใจที่ผ่องใสแล้วก็เบาสบายนะคะ คุณจะค้นพบว่าความรักมันคือคุณเว้ย คุณคือความรัก คุณคือความรัก คุณต้องรู้ก่อน คุณคือความรัก You are love and you are lovable และคุณอย่าลืมแชร์ความรักของคุณให้กับคนรอบข้างนะคะ ทำให้คนยิ้มได้ ทำให้ตัวเองมีความสุข ทำให้คนอื่นยิ้มได้นะคะนอกจากนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าในเร็ววันนี้นะคะ คุณจะได้พบกับคนที่ใช่ที่จะเข้ามานะคะ เขาอาจจะเป็นชายแปลกหน้าที่สุดท้ายแล้วมารู้เอาซะว่าวันหนึ่งเขาคือคู่ชีวิตของคุณก็เป็นไปได้นะคะ ในช่วงนี้เนี่ย คุณควรจะใจดี kindness นะคะ กับคนรอบข้าง กับคนมากมาย life is wonderful ค่ะชีวิตเนี้ยมหัศจรรย์มาก และคุณโชคดีมากที่คุณเป็นที่รัก You're so loved นะคะ ถ้าคุณอยากจะได้รับความรัก อยากรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันอยากสมหวังในความรักจังเลย มองไปรอบๆคุณค่ะ observe รอบๆ แล้วก็ absorb ความรักเข้ามา ซึมซับความรักเข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น มันมีความรักอยู่ในนั้น แม้กระทั่งความรักจากคนในครอบครัว Feel love from your family รู้สึกได้รับความรัก รู้สึกว่าคุณได้รับความรักจากคนในครอบครัว รู้สึกได้รับความรักจากคนรอบข้าง เพื่อนบ้าน เพื่อนสนิทคุณ คนที่คุณชอบ เพื่อนร่วมงานของคุณ สัตว์เลี้ยงของคุณ ธรรมชาติ nature ทุกอย่างคือความรัก Can you feel love คุณรู้ไหมว่าคุณได้รับความรักอยู่ ไม่ต้องมองหาความรักจากที่ไกลๆ เริ่มจากการ ได้รับความรักจากตัวเองก่อน มองหาความรักจากคนรอบข้าง หาความรักจากเบบี้อดา ทำในสิ่งที่เรารัก ทำในสิ่งที่เราชอบ ทุกอย่างมันมีความรักอยู่ในนั้นค่ะ ฝึกการ gratitude และการมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ อาทิเช่นแบบ คุณรอคอยข้อความใครสักคนมาและ คุณก็รู้สึกว่า ฉันอยากได้รับข้อความจากคนนี้จังเลย แล้วอยู่ๆเขาก็ส่งมา แต่คุณก็ไม่พึงพอใจเพราะส่งมาแล้วเขาหายไปอีก คุณควรจะ shift energy ของคุณจากที่แบบทำไมส่งมาแค่เนี้ย ฉันรอมาตั้งนาน เปลี่ยนเป็นแบบ เฮ้ย อย่างน้อยเขาก็ส่งมานะ appreciate ไปกับมัน แล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณได้รับความรัก You will feel love from him ลองคิดถึงความรักที่อยู่ในชีวิตของคุณ มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณ never notice มัน แต่พอคุณย้อนเวลากลับไป มองย้อนกลับไปคุณจะค้นพบว่า เอ้ย นั่นแหละคือความรัก จากพ่อแม่ จากเพื่อน จากคนรอบข้าง จากสัตว์เลี้ยงหรืออะไรก็ตาม You deserve love ค่ะ และความรักเนี่ยอยู่รอบตัวคุณ นี่ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องอ้าแขนให้กว้างเหมือนยายผู้หญิงคนนี้ เพื่อโอบรับความรักที่เข้ามาในชีวิตเพื่อคุณค่ะ ถ้าหากว่าคุณอยากจะรู้นะคะว่าดวงของคุณจริงๆแล้วเป็นยังไงนะคะ หลังไมค์มาพูดคุยมาถามควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้นะคะ May the force be with you all ค่ะ So have a good day, have a great day ค่ะและถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่สามนะคะ ใครก็ตามที่เลือกของขวัญชิ้นนี้นะคะ This is your reading ค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าว่าอะไรก็คือ หัวข้อของเราวันนี้นะคะก็คือของขวัญจากจักรวาลเพื่อคุณในเรื่องของความรักคืออะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาดูกันนะคะว่าจักรวาลจะมอบของขวัญอะไรให้กับคุณค่ะ น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะงั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ สำหรับไพ่ที่คุณได้รับนะคะก็คือ this one ค่ะ The only thing that is real is love สิ่งเดียวที่เป็นความจริงเลยคือความรักค่ะ Shift your focus back to love Shift energy ของคุณนะคะ เปลี่ยน energy ของคุณให้กลับมาโฟกัสที่ความรักค่ะ หลายครั้งที่มีบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ชีวิตของคุณอาจจะเจอปัญหานะคะ ความคิดลบต่างๆเนาะ เจ้านายดุทำงานไม่ทัน มีปัญหาการเงิน หรือว่าหลักๆว่าชีวิตก็ดีแหละ แต่ว่าปัญหาเดียวที่มีอยู่ก็คือคนคุยของคุณแบบไม่ชัดเจนเลย หรือว่าแฟนไม่เข้าใจ หรือแฟนไม่มีเวลาให้หรืออะไรก็ตาม ทุกอย่างล้วนเป็นปัญหาค่ะ แต่สิ่งที่ควีนอยากจะบอกก็คือ shift energy ออกมาก่อน shift energy ออกมาจากปัญหาเหล่านั้นก่อน แล้วมาโฟกัสที่ความรักค่ะ มาเดี๋ยวควีนอธิบายให้ฟังว่ามันคือยังไง คุณเห็นภาพนี้ไหมคะ This is a tree. This is a big tree actually. นี่คือต้นไม้ที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ ต้นไม้ต้นนี้ค่ะ เปรียบเสมือน tree of life คือต้นไม้แห่งชีวิตนะคะ ก็ขยับขยายเนาะไปถึง heaven heaven นะคะ ก็คือสวรรค์นั่นเองนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะ คุณได้รับความรัก at least เนี่ยได้รับความรักจากจักรวาล ได้รับความรักจากสรรพสิ่งนะคะ ควีนดูเรื่อง Sandman อีกแล้ว <laughs> ควีนเพิ่งพูดเรื่องพูดถึงเรื่อง The Sandman ไป เมื่อเมื่อในคลิปก่อนหน้านี้หนูที่ควีนพูดถึงเรื่องของความฝันใช่ป่ะ เออ อันนี้ควีนมาอีกแล้ว เพราะว่าอันเนี้ยมันทำให้ควีนรู้สึกถึงเรื่องแบบ Sandman มากๆ มันเป็นฉากที่ที่พระเอกนะมอร์เฟียสราชาแห่งความฝันเนี่ยต้องต่อสู้กับลูซิเฟอร์ แล้วมันก็มีประโยคนึงที่มอร์เฟียสบอกว่า I am the universe, I am the earth เขาคือโลกที่โอบกอดทุกสรรพสิ่งเอาไว้ เขาคือจักรวาลที่แบบ คือ something สักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับแบบ ดูแลสรรพสิ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมสิ่งที่ควีนอยากจะบอกก็คือคุณไม่ได้อยู่คนเดียวเว้ย คุณยังมีโลกใบนี้อยู่ แต่ในหลายครั้งอ่ะที่หลายอย่างมันไม่ได้เป็นใจไปในแบบที่คุณต้องการ คุณอาจจะรู้สึกว่าฉันอยู่ตัวคนเดียว ฉันรู้สึกเหนื่อยจังเลย ฉันรู้สึกท้อจังเลย เฮ้ยแต่เอาจริงๆแล้วไม่ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณยังมีโลกใบนี้มีธรรมชาติ มีจักรวาล มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีความรักจากสวงสวรรค์นะคะ ที่คอยถ่ายทอดถึงคุณอยู่ค่ะควีนอยากจะบอกว่าคุณคู่ควรกับความรักที่ดี และควีนอยากให้คุณเนี่ยมีความสงบสุข มีความรัก และมีความสบายใจ คุณได้รับการ support จากจักรวาล The universe has your back จักรวาลอยู่ background คุณหนุนหลังคุณมาโดยตลอดนะคะ ของขวัญชิ้นนี้ก็คือความรักค่ะ คุณจะได้รับความรัก คุณจะได้รับความสงบสุขจากภายใน และถามว่าในตอนนี้คุณกำลังเจอปัญหาอยู่ คุณจะสามารถผ่านปัญหานั้นไปได้ มันมีแสงสว่างรอคอยอยู่ ขอให้คุณ shift energy จาก energy ลบนะคะ ที่คุณมีไปโฟกัสที่ energy เชิงบวก และโปรดรู้ไว้เลยว่าคุณเป็นที่รักของจักรวาล เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะมีหนทางที่ทำให้อนาคตสดใสแน่นอน คุณดูมือที่จับกันไว้สิ คุณไม่ได้ถูกทิ้งให้อยู่คนเดียว และคุณจะได้รับความรักนะคะ ของขวัญที่คุณจะได้ที่เด่นที่สุดเลยก็คือความสงบสุขและเส้นทางที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ เส้นทางที่เป็นแสงสว่าง ในวันที่คุณอยู่ในความมืด โปรดรู้ไว้เลยว่า everything is okay when I choose love ทุกอย่างนั้นโอเคเมื่อฉันเลือกความรัก เมื่อฉันเลือกที่จะทำในสิ่งที่ฉันรัก เมื่อฉันเลือกที่จะเดินไปในเส้นทางที่ฉันรัก เมื่อฉันเลือกที่จะไปอยู่กับคนรักที่ฉันรัก ทุกอย่างจะโอเค เธอเป็นที่รักของจักรวาล เธอเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เธอเป็นที่รักของโลกใบนี้ คุณควร shift energy จาก energy ลบไปสู่ energy ที่มันบวกมากขึ้น แล้วคุณก็เรียนรู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่เข้ามาในชีวิตนะคะ มันยังมีคนดีๆ มีสิ่งดีๆ ที่รอคอยคุณอยู่ในชีวิตของคุณ และคุณกำลังเดินไปสู่เส้นทางที่เป็นบวกในชีวิต Only love is real, but there is sadness, depression, doubt, worry, and anger. But eventually, you will find balance in your life and the challenging times will be solved. โอเคไหม สิ่งที่ควีนจะบอกว่าโอเคมันมีความรักและความรักแม่งมักจะมาพร้อมกับแบบ ความเศร้าความเจ็บปวดความคิดมากความสงสัยความโกรธความกังวลต่างๆเฮ้ยแต่มันคือสิ่งที่ควีนอยากจะบอกก็คือ มันมีสิ่งเหล่านั้นเป็นปกติมันมาคู่กันที่ไหนมีรักที่นั่นย่อมมีทุกข์แต่คุณเรียนรู้จากทุกข์คุณก้าวผ่านสิ่งที่มัน challenge time ตรงนี้ได้ทุกอย่างมันจะ solve แล้วมันจะทำให้คุณแข็งแกร่งแล้วก็เติบโตมากยิ่งขึ้นและนั่นคือสิ่งที่จักรวาลจะมอบให้คุณแสงสว่างและการเดินทางสู่สวงสวรรค์นะคะการเดินทางสู่ห้วงความรักที่สงบสุขกับตัวเองให้ได้คุณจะได้รับสิทธินั้นเดี๋ยวนี้นะคะขอให้คุณเนี่ยมีความสงบสุขจากภายในกันทุกคนนะคะเพื่อที่คุณจะได้มีความรักได้อย่างมีสตินะจ๊ะถ้าหากว่าคุณอยากจะรู้นะคะว่าดวงของคุณจริงๆแล้วเป็นยังไงนะคะหลังไมค์มาพูดคุยมาถามควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะหวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้นะคะ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day have a great day ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye.